คนที่จะเข้าไปเล่นการพนันคือคนที่มีเงินเหลือบอกได้เลยส่วนใหญ่เป็นคนที่หาได้เงินมาง่ายที่เป็นนักการเมืองเนี่ยไปเล่น
ครับ
เพราะว่าได้เงินจากทางไหนไม่รู้ล่ะที่ไม่ค่อยถูกต้องเนี่ยก็เอาไปเล่นง่ายๆคือประเทศไทยมันเติบโตมาจากการทำมาหากินเงินทองอ่ะของมายาข้าวปลาสิของจริงนี่คือจุดแข็งของเราประเทศไทยมันยากจนถึงขนาดที่จะต้องไปลอกเลียนประเทศที่เป็นทะเลทราย
เออ
ประเทศที่เขาปลูกอะไรไม่ได้ คนที่จะเข้าไปเล่นการพนันคือคนที่มีเงินเหลือแล้วบางส่วนใหญ่บอกได้เลยส่วนใหญ่เป็นคนที่หาได้เงินมาง่าย
ใช
พวกที่เป็นนักการเมืองเนี่ยไปเล่นเพราะว่า
่ ครับ
ได้เงินจากทางไหนไม่รู้ล่ะที่ไม่ค่อยถูกต้องเนี่ยมันได้เงินมาง่ายก็เอาไปเล่นง่ายๆ
อ๋อ
แต่สิ่งที่คนคนเขากังวลแล้วเขาไม่เห็นด้วยคือประเทศไทยมันเติบโต
ครับ
มาจากการทำมาหากิน เงินทองอ่ะของมายาข้าวปลาสิของจริงนี่คือจุดแข็งของเรา
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะคะหลายเจเนอเรชันแล้วเนี่ยสอนมาอีฉันเองก็ได้รับการสอนสั่งมาว่าประเทศไทยอ่ะจุดแข็งคือข้าวปลาผักผลไม้สมุนไพร
อืม
เราไม่มีจน กับเรื่องเหล่านี้แน่นอนเพราะว่าถูกปลูกฝังให้ทำเป็น
ครับ
นะคะเราขายข้าวมาเป็นร้อยร้อยปี
ครับ
เราขาย พืชพันธุ์นะคะ
ผลไม้
เราเป็นผู้ผลิต สัตว์น้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก สมุนไพรอย่างเงี้ยยาไอ
ครับ
herbal medicine plant based เนี่ย
ครับ
มันมาจากประเทศไทย
ใช่
นะคะแล้วก็ ผักผลไม้เนี่ยเราเป็นหมายเลขหนึ่งเลขหนึ่งทั้งนั้นไม่ว่าจะทุเรียนมังคุดละมุดลำไยอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องดีงาม
ใช่
มันเป็นเรื่องซึ่งผู้คนเขาแซ่ซ้องสรรเสริญ ทำไมถึงจะต้องไปลอกเลียนแบบ
เออ
ประเทศที่เขาไม่มีอะไร
นั่นน่ะสิ
ต้องใช้คำนี้
ครับ
ประเทศไทยมันยากจนถึงขนาดที่จะต้องไปลอกเลียนประเทศที่เป็นทะเลทราย
เออ
ประเทศที่เขาปลูกอะไรไม่ได้
ไปลอกเลียนประเทศอะไรนะ
ตรงนี้แหละ
อืม
จำเป็นไหมเป็นคำถามซึ่งแม้กระทั่งตัวเราเราก็ถามตัวเราเองนะคุณสมบูรณ์
ครับ
ว่า เราอนุรักษ์นิยมไปไหม เราพยายามไปวิเคราะห์นะตามดูไปศึกษาหาข้อมูลเรานักวิชาการนี่นะคะว่า ไอ้ประเทศที่มันมีคาสิโนหรือมันได้เงินจากตรงนี้มันได้เงินมากน้อยกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ของรายได้ประชาชาติกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะมันทำให้ จี ดี พี โตเหรอ
<chuckles> นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมเออ ประเทศไทยเนี่ยเขาวิเคราะห์แล้วว่าถ้าเขาบอกว่าให้มี Entertainment Complex เนี่ยเกิดขึ้นนะรู้สึกเขาอนุมัติห้าแห่งอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
มันจะมีผล กับ รายได้ประเทศจุดศูนย์ศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่มีนัยยะสำคัญในแง่วิชาการ แต่มันจะมีผลเสีย กับ สภาวะสังคมคือเรื่องของรายจ่าย
ครับ
ที่เกิดขึ้นเนี่ย ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นเปรียบเทียบระหว่างผลเสียกับผลได้เนี่ยมันไม่คุ้ม
อืม
ทีนี้บอกว่า entertainment เขานายกชี้แจงคุณท่านนายกชี้แจงนะคะค่ะท่านนายกท่านชี้แจงว่า มันมี entertainment complex มันมีอย่างอื่น เอาลูกเอาหลานไปครอบครัวไปใน entertainment complex ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มี shopping mall มีโรงแรม มีอะไรเหล่านี้ ประเทศไทยอ่ะ
<chuckles> โรงแรมมีทุกมุม <chuckles>
เออใช่ ประเทศไทยมีโรงแรมทุกมุมเจ๊งกันระนาด
ห้างสรรพสิน ห้างสรรพสินค้าก็มี
เจ๊งกันระนาด ห้างสรรพสินค้ามีทุกหัวถนนแล้ว
กำลังจะเจ๊งด้วย
ใช่นะคะ ตรงนี้ต่างหากทำไมนโยบายรัฐบาลไม่เข้ามาสนับสนุน กลุ่มธุรกิจไทย
อืม
หรือกลุ่มธุรกิจผู้ประกอบการที่เขาทำเรื่องเหล่านี้ เช่นโรงแรมจะอุ้มชูยังไงใช่ไหมสมาคมโรงแรมแห่งประเทศไทยก็มีสมาคมธนาคารใช่ไหมสมาคมโรงพยาบาล
ครับ ครับ
พวกเหล่านี้เรานี่เป็นหมายเลขต้นๆของโลกทั้งนั้น
ครับ อืม
ใช่ไหมคะไม่ใช่ไม่มีเรามีจนเหลือเฟือ
ครับ
ตรงเนี้ย